เจอไฟเซวังก้ากูได้เลย หายเหี้ย ไม่กี่วิแล้ว พระเจ้าก็คงไม่โกรธนะ ไม่ใช่ ทุกครั้งที่ท่านทำแบบ ทุกเรื่องราวยัง เฮ้ย ปลดล็อกวีรบุรุษประตูทอง เขาคนนี้คือเขาคนนี้คือ เข้าร่วมกลุ่มผู้รอดชีวิต เฮ้ยไอ้ไอ้สัตว์ไม่ได้แดกไอ้เหี้ยบอกเลยด่านแรกไม่ได้แดก สามสิบวิ เกินบนชิวๆ อยู่เฉยๆกูคงไม่ได้ เร็วเร็วเร็ว ในสิบวิสุดท้ายกูให้พวกมึงลุมพึ่งเลยเข้ามาให้ได้ยัดแม่ อ่า เหี้ย กูไม่คิดว่ากูจะชนะ กูไม่ได้ชนะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหน เวลาจำกัดสามสิบนาที